สวัสดีครับทุกๆคนครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาวาดภาพนะครับด้วยสีชอล์กกันนะครับ จะใช้สีชอล์คประมาณ สามสีนะครับ เป็นโทนสีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีสีน้ำเงิน สีเทาแล้วก็สีดำๆนะครับ เป็นภาพ หมอกยามเช้านะครับ แล้วก็จะใช้ดินสอสีดำเข้ามาช่วยด้วยนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ครับเริ่มต้นนะครับเราก็จะเตรียมกระดาษให้พร้อมนะครับ กระดาษก็จะเป็นกระดาษร้อยปอนด์นะครับ แล้วก็ ติดขอบ ด้านข้างนะครับ เพื่อ ความสะดวกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นเทคนิคการทำภูเขานะครับ ก็จะนำ เศษกระดาษมา แล้วก็ฉีกให้เป็นรูปภูเขานะครับ เพื่อที่จะ ทำให้ เป็น สันของภูเขานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับหลังจากที่ได้กระดาษเศษกระดาษนะครับ ฉีกไว้ เป็นรูปร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมการนะครับ ก็จะใช้จะใช้สกอตเทปนะครับ มาพันที่มือไว้ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการถูสีนะครับ ปกติ บางคนอาจจะไม่พันก็ได้นะครับ แต่ว่า จะได้ไม่ต้องล้างมือนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้นิ้วมือนี่แหละ ถูสีชอล์คให้ มันเรียบนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ เอาสีมาถูที่นิ้ว ให้มันติดที่นิ้วเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไป ถูที่กระดาษ ให้มันเป็นท้องฟ้าแบบสีอ่อนๆนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ลอง เอากระดาษมาทาบดูนะครับ ลองดูว่าเหมาะสมไหมนะครับ ก็ใช้สีชอล์คถูที่มืออีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จับกระดาษให้แน่นนะครับ แล้วไปถูที่ริมภูเขานะครับ ถ้าเกิดเราถู สีเอาสีชอล์คมาถูด้วยมือนะครับ สีที่ลงไปที่กระดาษก็จะเป็นแบบ ทิวเขาจางๆที่มองเห็นแบบไกลๆนะครับ ก็คือจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่าครับ เห็นแบบจางๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ชัดก็เอาสีชอล์คนะครับ ลง บนกระดาษเลยนะครับ ครับ ยิ่งใกล้ขึ้นก็จะต้องใช้สีที่เข้มมากขึ้นนะครับ มีแสงและมีเงามากขึ้น เขาใช้เลือกใช้สีน้ำเงินนะครับ ปนสีเทานิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันดู คล้ำๆนิดหนึ่ง ครึ้มๆนิดหนึ่งนะครับ ระยะใกล้ก็มาอีกนะครับ ก็จะใช้สีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับ เพื่อให้มันชัด เข้มมากขึ้นนะครับ ในการใช้นิ้วเกลี่ยเนี่ยครับ เพื่อ ให้สีมันเรียบนะครับ สีแต่ละสีที่เรา ลงซ้ำๆกันเนี่ย มันจะได้ เรียบเป็นพื้นเดียวกันนะครับ ต้องการภูเขานะครับที่ แค่ไหนนะครับ ก็สามารถฉีกกระดาษแล้วก็ ลงสีทับๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ครับระยะหน้าสุดนะครับก็จะใช้ สีดำมืดเลยนะครับ เป็นบรรยากาศ ยามเช้านะครับ ยามเช้า มองไกลๆก็จะมีแสงสว่างใกล้ๆก็ จะเป็นสีทึบๆหน่อยนะครับ ก็จะลงสีดำแล้วก็สีน้ำเงิน เกลี่ยให้มันเข้ากันนะครับ ครับหลังจากนั้นก็จะใช้ดินสอเข้มๆนะครับ ในการวาดครั้งนี้ก็จะใช้ดินสอ อี อี นะครับ หรือใครจะใช้ดินสอ หก บี ก็ได้แต่ว่าจะอ่อนกว่านะครับ ก็เอามาแต่งเป็นพุ่มไม้ ที่มองไกลๆนะครับ ครับต่อมาก็จะวาดเป็นรูป นกนะครับที่กำลัง บินออกไปหาอาหารในยามเช้านะครับ ก็จะวาดเป็น ภาพ ไกลๆนะครับ ก็เห็นเป็นปีกนกแล้วก็ตัวนกนะครับ เป็นเป็นฝูงเลยนะครับ ครับ อ่าเรียบร้อยครับ ก็จะเห็นเป็นเป็นบรรยากาศหมอกยามเช้านะครับ ก็วาดง่ายๆนะครับ ฝึกวาดนะครับ อย่าง ครับก็วาดไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลายเครียดนะครับ เป็นการผ่อนคลาย ยามว่างจากการทำงานนะครับ ก็จะได้ภาพที่ อาจจะไม่สวยที่สุดนะครับ แต่ก็ ช่วยคลายเครียดได้นะครับ ครับก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ก็ สามารถ ติชม แล้วก็ร่วมพูดคุย ร่วมพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ